ถ่ายตั้งแต่ยามมื้อเช้าตอนนี้บ่ายเท่าใดแล้ว คลิปนี้สิสำเร็จลุล่วงไปพุ่นละสี่ทุ่ม
เอ้าเย่ ไก่เย่มาไปมื้อเช้าเฮ็ดจังไดนี่
งามเด้อเอาตัวใหญ่ๆว่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้องแม่ครัวหัวร้อนมีเมนูใหม่มานำเสนออีกแล้วค่ะบัดนี้บ่แม่นเมนูสำหรับอันสาวห้างแม่ใหม่เด้อค่ะบัดนี้พี่น้องค่ะอันนี้เมนูสำหรับเด็กๆตัวเล็กๆผู้ใดพาลูกพาหลานมาเที่ยวที่ไร่จิตภักดีของเฮานะคะเฮาสิมีเมนูนี้ไว้ให้เด็กน้อยแอวพอกับแม่ค่ะ ไปสิพาไปเบิ่งค่ะว่าเมนูหยัง เออ อันนี้คืออุปกรณ์สำหรับเมนูกินเล่นเมนูใหม่ของเฮาเด้อค่ะพี่น้อง เห็นนี่ก็พี่น้องน่าจะเดาออกแล้วว่ามันคือหยังนะคะ <laughs> หลอกเงินเด็กหน่อยค่ะ <laughs> เตรียมก่อนนะ เราจะมีกระปุกนะคะไว้ทำอย่างนี้นะจ๊ะ โอ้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 ลูกอีบอลลูกค้าผู้แรกที่เป็นไทย ลูกคอย แกนออกกัด ปิดไว้ เอามาทดสอบก่อนนะคะ สองรสชาติก่อน นี่ โอ้ มันสีลงกันบ่นี่คือสีสมคือกัน
เริ่มเนาะ
อันนี้รสอะไรเนี่ย หอมมากเวอร์
เป๊ปซี่น้ำแข็งเลยค่ะ
เฟรนช์ฟราย
ดี
เฟนซอช้างกะลันฟรายซอเสือกะลัน
ก็นอแล้วก็ซ่อสร้างกะลั่นทุ่มทุนสร้างเถอะเด้เนี่ย
ซอต่างคือจอยแท้
คือมาเฟ้นยุคหมองกลางคักแถเอาไหม ถ่ายตั้งแต่ยามมื้อเช้า ตอนนี้บ่ายเท่าใดแล้ว คลิปนี้สิสำเร็จลุล่วงไปพุ่นละสี่ทุ่ม มาลูกค้าบางแล้วเฮามา หมักไก่ อันนี้เขาจะไปเฮ็ดไก่เขย่าด้วยจ้า เผื่อว่าใครที่ไม่อยากเขย่าก็จะนัวนะคะ ใส่น้ำเย็นจ้า คอยกะเฮ็ดลายคือกันนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีสูตรดอก แต่ว่าก็คิดแค่ว่าทอดไก่กรอบๆแล้วก็เอามาเขย่า มันก็คือจะแซ่บ หอมมาก เดี๋ยวจะสิพาพี่น้องไปทอดนะคะ รู้สึกว่ามันแหลวก็เอาแป้งลงค่ะ เพราะว่าเมนูกับแกล้มได้ไหม ขออนุญาตไปตำบักหุ่งก่อนนะคะ หอมมาก อันนี้น้ำจิ้มไก่ ก็
ความ แล้วก็มีขนมจีนฝั่งนี้มีตำถาดแล้วก็มีตำ ซั่วปูนา
โอเคค่ะ เฮ้ย เสร็จแล้วเสือสีได้ทอด
เป็นหอนบ่ทัน นั่นคือเห็นหนา
อืม
เหนียว
โอกาส
หันพัดลมไหมเนี่ย
กินข้าวค่ะข้าวเช้าข้าวเที่ยงเวลา
หัน บ่อันหันอัน
ตอนนี้บ่ายเท่าไหร่
มันหันไปทาง
บ่ายสามกว่าแล้ว
กลัวเท่าไหร่ล่ะกลัวที่
สดสดอุ้ยแซ่บ
เขาเที่ยงแล้วครับ
มื้อนี้ได้เป็นคนเฮ็ดแกงอ่อมให้ลูกค้า
เอ้า ไม่ยังล่ะคืออาจจะให้สดอันนี้
แบบหอมแห้งก็เลยคืออยาก
ค่ะซุ้มซุ้มขาวซุ้มขาว เอ้าใหญ่
หืม
ไก่ใหญ่มาไปเมื่อเช้าเวทเฮ็ดจังไดนี่
ไก่เขยา เป็นป้ายไก่เขยาขอพับโครงการไว้ก่อนเด้อค่ะมื้อนี้มื้ออื่นสิมาทอดให้เบิ่งแต่เช้าๆค่ะพี่น้องมึงดูนี่เครื่องนี่ข่อยก็เตรียมไว้เบิดแล้วล่ะ
ว่าทันได้เมียนอยู่ ยังวางอยู่หม่องเก่าอยู่เบิดมืออรด
ผงเขย่าอิหยังข่อยก็มีแล้วเรียบร้อยหมดแล้วค่ะมื้ออื่นเด้อ <laughs> มื้อนี้ขออภัยอีหลีค่ะเพราะว่าเนาะพนักงานเฮาขาดเฮาก็เลยได้เรียนบุญอยู่ค่ะพี่น้องจังใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้พวกเฮาต่อไปเด้อค่ะขอบพระคุณค่ะ
ติดต่อบ่ใหญ่
ปิด